สวัสดีครับ
กระผมนายพงศกร จอมคำ
กับผมนายภูบดินทร์ ชัยสิทธิ์กับผมนายสราวุฒิ ศรีน้อย
กับผมนายณัฐวุฒิ อินทร์จันทร์
กับผมนายภูริณัฐ นวลช่วยครับ พวกเรากลุ่มพลังความดี โรงเรียนเวียงสระจังหวัดสุราษฎร์ธานีสโลแกนกลุ่มพลังความดี รู้คิดพิชิตภาวะโลกร้อน ด้วยปุ๋ยหมักศาสตร์พระราชา
เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ศาสตร์พระราชาศรัทธาแห่งแผ่นดิน
จากปัญหาภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในปัจจุบัน เป็นปัญหาใหญ่ที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยสาเหตุหนึ่งที่คณะผู้จัดทำเล็งเห็น คือการเผาเศษใบไม้ในบริเวณโรงเรียนก่อให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นต้นเหตุของภาวะโลกร้อน ผู้จัดทำจึงได้คิดวิธีการลดเศษใบไม้เหล่านั้น โดยการนำปุ๋ยศาสตร์พระราชา โดยคณะผู้จัดทำได้น้อมนำหลักศาสตร์พระราชา ซึ่งเป็นแนวคิดหรือหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงสืบสานในปณิธานมาอย่างต่อเนื่อง คณะผู้จัดทำจึงนำมาใช้เป็นแนวทางการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหา ในหัวข้อระเบิดจากภายในทำตามลำดับขั้น รู้จักประหยัด เรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด การพึ่งพาตนเอง เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนด้วยการผลิตปุ๋ยหมักศาสตร์พระราชานี้ทำให้บุคคลในเวียงสะองค์กร ชุมชน ประเทศ สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน สอง เพื่อผลิตปุ๋ยศาสตร์พระราชาจากเศษใบไม้ภายในโรงเรียนเวียงสะ สาม เพื่อต่อยอดปุ๋ยศาสตร์พระราชาสู่ความยั่งยืนในโรงเรียนและชุมชน
ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ เศษใบไม้ รำ แกลบ น้ำสิบลิตร หัวเชื้อ อี เอ็ม หัวบัวรดน้ำ มูลวัว จอบ แล้วก็กากน้ำตาลครับผม
การทำปุ๋ยหมักศาสตร์พระราชา ขั้นตอนที่หนึ่งเติมใบไม้ลงไปครับ ขั้นตอนที่สองเติมมูลวัวครึ่งกระสอบครับ
ขั้นดำเนินการ หนึ่ง คณะผู้จัดทำได้ทำการผลิตปุ๋ยศาสตร์พระราชาตามแผนที่วางไว้ ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนางาน นักเรียนมีความตื่นตัวในการผลิตปุ๋ยศาสตร์พระราชา มีการค้นคว้าข้อมูลจากหลายแหล่งเรียนรู้ และมีการปรับปรุงเป็นระยะ โดยมีการแก้ไขปรับปรุงและพัฒนางาน ตรวจสอบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ขั้นสรุปและรายงาน นักเรียนทุกคนได้คิด ได้ปฏิบัติด้วยตนเอง ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนอย่างเต็มที่
จากการทำปุ๋ยศาสตร์พระราชา สามารถลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้ เนื่องจากลดการเผาเศษใบไม้ในโรงเรียน โดยกลุ่มพลังความดีได้นำหลักศาสตร์พระราชามาแก้ปัญหา โดยทำการผลิตปุ๋ยศาสตร์พระราชาที่สามารถนำมาใช้งานได้จริง ทางกลุ่มพลังความดีนำผลผลิตที่ได้มาใช้ภายในแปลงเกษตรในโรงเรียน ใส่ปุ๋ยให้กับพืชพันธุ์ต่างๆและเจริญงอกงาม ทำให้เสริมสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ นอกจากนี้ก็มีการนำวิธีการผลิตปุ๋ยศาสตร์พระราชา ไปเผยแพร่ความรู้แจกจ่ายผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชน เพื่อทำให้บุคคลในเวียงสะองค์กร ทั้งโรงเรียนและชุมชน สามารถต่อยอดศาสตร์พระราชา สู่ความยั่งยืนของประเทศและโลกต่อไป
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ